รำเปิดประเพณีลากพระ หลังแต่งสามีตัวติดไม่ห่าง แพนเค้ก เขมนิจแต่งองค์ทรงเครื่องรำเปิดประเพณีลากพระจังหวัดตรัง มีโอกาสได้ร่วมงานบุญใหญ่อีกครั้งสำหรับนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ ในประเพณีลากพระครั้งที่ 20 ณ ลานเรือ พระทุ่งแจ้งอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม 7 พฤศจิกายน 2566 โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาสืบสานและถ่ายทอด ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้อยู่คู่กับจังหวัดตรังอย่างยั่งยืน โดยแพนเค้กโพสต์ข้อความว่าได้มีโอกาสมารำในงานเปิดประเพณีลากพระจังหวัดตรังขับประเพณีงดงามแพนได้มีโอกาสใส่ชุดนารีสีตรัง เป็นชุดโนราประยุกต์สีชมพูกลีบบัวคลูกปัดโนรางานปักมืองดงาม ผ้านุ่งเย็บสด เพิ่งเคยมีโอกาสได้ใส่แบบนี้ครั้งแรก เลยค่ะทำให้นึกถึงคุณบุษบาบันนางรำในเวอร์ชั่นภาคใต้เลยค่ะ ขอบคุณงานลากพระจังหวัดตรังนะคะและขอบคุณครูเรียบครูพลอยที่มาแต่งเครื่องแต่งกายงดงาม และสอนรำให้แพนค่ะ รวมถึงทีมคุณครูการแสดงทุกท่านนะคะแพนแพนผ้าไทย แพนแพนหมวกหมวกงานประเพณีลากพระจัดหัวตรังครั้งที่ 20 ประจำปี 2566 เรียกว่าปังมากสำหรับคู่ของนางเอกสาวสวยแพนเค้ก เขมนิจ และพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรหรือ สารวัตรหมีล่าสุดมีรายการท่องเที่ยวใหม่ เที่ยวตามแผน ร่วมกับบริษัทสตาร์บางกอกจำกัด ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการและแม้งานแน่นขนาดไหนนางเอกสาวก็จะเดินทางแอวเหนือเดินสายทำบุญกฐินสามัคคี วัด โดยแพนเค้กเปิดใจในนี้ว่า เดือนนี้มีโอกาสเดินสายทำบุญรัวๆคิวบุญแน่นมากมีวัดพระธาตุดอยวิสุทธิยานที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพี่เอมี่ธัญญาจะไปร่วมบุญด้วยและ plan กันไปหลายวัดที่จะแวะเวียนทั้งครูบาอาริยชาติ ส่วนใครอยากทำบุญสามารถร่วมบุญกันได้เดี๋ยวลงในไอจี ผู้สื่ออาคาวะขออนุญาติถามอชีวิตตอหลัดงอแต่งองานอมีแพและนอปมทายาทอและว่าหรืออไม่ แพนอเคกอ ยิมอพอรออมอแย้มอ เราคุยอกันนอว่า เราอายากอใช้เวลาเดินอทางอ ทำงา นอ และปีนี้ได้ทำอะไรเยอมากอปะละอายอไปตามอเวลาละกันนอ สวนอเรือองอและงอฝากอไข่ นางอเอกอสาวะเผยที่งอท้ายอว่ายัดงอแพและนอไปไม่ถึงงอตอระงอนนอต้องอจัดดเวลาทำอะไรหลายยอยอ อายางออายุ